มาม่าบูไฮสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาหาปริมาตรทรงกระบอกนะคะ ก็ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการหา หาความยาวรอบฐานค่ะ นี่เราก็จะหาความยาวรอบฐาน หาเสร็จเราก็จดค่ะ ให้เพื่อนจดบอกเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนจดให้นะคะ อันดับต่อไปก็จะเป็นการหาความสูงค่ะ นี่ได้เท่าไหร่ก็ให้เพื่อนจดค่ะ พอเราจดเสร็จนะคะ เราก็หา หาว่าได้คำตอบเท่าไหร่เนาะ นี่ก็ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการหาการหา R นะคะ R ได้เท่าไหร่แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการหาปริมาตรทรงกระบอกนะคะ โดยใช้สูตร พาย r กำลังสอง h นะคะ ตามภาพเลยค่ะ
คำนวณเสร็จนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นการ
พอเราหาคำนวณเสร็จแล้วนะคะ
ให้คำปรึกษานะคะให้ครู
ก็มาปรึกษาครูค่ะ เพื่อหาข้อผิดพลาดเนาะ
ให้ครูบอกเรานะคะว่าเราทำผิดตรงไหน
กลุ่ม กลุ่มเราก็จะมีกันสามคนนะคะหนึ่งนายพิทักษ์พงษ์อยู่ใจสงนะคะ
ทำผิดแล้วก็จะได้แก้เนาะ ก็ไม่มีอะไรสักพักแล้วก็ดูตามคลิปเลยค่ะ
สอง นางสาวชัญญานุชนักเสนาซุยนะคะสาม นางสาวนรินทร์กัสสปะค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนลำดับสุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณที่มารับชมนะคะ